อันนี้เป็นเส้นหวายเพื่อที่จะทำการกรุไปในร่องนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น หวายสานแล้วนะครับ เราจะกรุตัวนี้นะครับ จะใช้หวายตัวนี้อัดไปในร่องโดยการใช้กาวนะครับ แต่ทีนี้ หวายที่เรามันจะอัดเข้าไปนะครับ มันฟิตเกินไปนะครับ เราต้องมาเหลาออกนะครับ เพื่อที่จะให้มันหลวมหน่อยเพื่อที่จะอัดได้นะครับ ถ้าฟิตเกินไปเวลาอัดเข้าไปทำให้ คิ้วหวายตัวนี้ขาดได้นะครับ แต่ทีนี้เรา ไปหาตัวที่มันพอดีไม่มีนะพอดีมี แบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเส้นใหญ่นะครับอันนี้ซื้อไว้นานแล้วนะครับ เราก็จะเหลาออกเพื่อที่จะให้มันหลวมเพื่อที่จะให้มันเข้าได้นะครับ คือการใช้กบนะครับ นี่เป็นกบเหลาหวายนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักบ้างว่า เราก็ใส่ไปนะ อันนี้เพิ่งรับมานะ นี่ครับเราก็เหลาให้มันกลมให้มันเล็กลงนะครับ นี่ครับ เหลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันเล็กลงนะครับ เส้นเล็กมันจะเหลายากหน่อยนะครับ จริงเขาเอาไว้เหลาหวายลำใหญ่ๆนะครับหวาย ลำตัวเป็นนิ้วนะครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ในการกบควรใช้หวายที่มันแข็งนะมันจะได้อัดลงไปง่ายนะครับ แต่อันนี้มันไม่มีตัวแข็งนะมีแต่ตัวนิ่มนะครับ ตัวแข็งใช้หมดแล้วนะครับ นี่เราอัดอยู่เราใช้มืออัดเราไม่ได้มีเครื่องอัดนะครับ เรา ใช้งานฝีมือล้วนๆนะครับ ให้มันล้มหน่อยครับ ที่จะอัดหวายเข้าไปได้นะครับ อันนี้หวาย มัน6 มิลนะครับ ที่จริงต้องใช้หวายประมาณ 4-5 มิลนะครับ4 หรือ 5 มิลอัดนะครับอันนี้มันใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ขูดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ เสมอกันทั้งหมดแล้วก็ใส่ได้นะครับ นี่ก็ ถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่ามันจะยาวนะครับ